ตอนนี้ผมอยู่ที่ kongju clinic นะครับ วันนี้พี่ม่อนจะมาดูดไขมันนะครับ เพื่อที่จะสร้าง sixpact เป็นไงครับ ตื่นเต้น
ตื่นเต้นครับ
เคยทำไหมครับ เคยดูดไม่เคยเลย
ไม่เคย ไม่เคยแล้วก็หาข้อมูลมาเบื้องต้น ว่าพอทำเสร็จแล้วมันก็ไม่เจ็บ สามารถที่จะ
อืม
ออกกำลังกายต่อได้เลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เครื่องดูดไขมันนะครับ เขาเรียกว่าเครื่อง Body Jet นะครับ ก็จะแตกต่างจากการแบบ ทำ Vaser แบบสมัยก่อนนะครับ ก็คือตัวนี้ดูดไขมันออกมาแล้วใช้พลังงานน้ำในการดูดนะครับ แล้วก็ดูดออกมาเนี่ยมันจะมีไขมันออกมาล้วนๆเลยนะครับ จะมีเลือดผสมออกมาแบบน้อยมากแทบที่จะไม่เห็นเลย ตอนนี้นะครับพี่ม่อนก็รอคุณหมอนะครับ มาวาด sixpact ตรงร่องเนี่ยเราจะดูด แล้วก็มันจะเกิดเป็นพังผืดนะครับ เพื่อให้เกิดร่องที่ชัดเจน เวลาเราไปออกกำลังกายต่อไปอย่างเงี้ยครับ มันก็จะเป็นร่องพังผืดแล้วมันจะเหมือนแบบตัวพังผืดนี้มันจะรัดแกนนะครับทำให้กล้ามเนื้อดูชัดขึ้น ทาเบตาดีนนะครับ อ่านะครับ ตอนนี้ คุณหมอกำลังเปิดแผลแล้วก็เอ่อกำลังจะเอาเครื่องนะครับ ดูดเข้าไปนะครับ อ่านะครับ ตอนนี้ ตอนนี้คุณหมอกำลังดูดแล้วนะครับ เริ่มทำการดูดไขมันแล้วนะครับ ไขมันจะมาตามท่อนี้ และลงมาตรงนี้ ดูนะไขมัน เป็นไขมันที่แบบ คือปกติเวลาดูดไขมันมันจะน่ากลัวมาก เพราะว่ามันจะมีเลือดปนออกมาเยอะนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ย เลือดค่อนข้างน้อยนะครับ น้อยเลยแหละ แทบจะยังไม่เห็นเลือด
เอาตรงหน้าท้องออกก่อนนะครับ step ที่สองเนี่ยก็คือจะดูดในระดับที่ค่อนข้างลึกขึ้นนะครับ พอดูดลึกขึ้นแล้วเนี่ยเอ่อมันก็จะสร้าง six pack คือหกลูกขึ้นมานะครับ คนถามว่า six pack นี้จะหายไปไหมบอกเลยว่าอยู่กับเราไปถาวรนะครับ แล้วก็ถ้าสมมุติว่า เอ่อยิ่งออกกำลังกาย six pack ก็จะยิ่งชัดนะครับ ซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่มากนะครับสำหรับการดูดไขมันแบบใหม่นะครับกับเครื่อง Body Jet นะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
ไม่เจ็บเลยใช่ปะ
ตอนไลฟ์พี่เอกกำลังไลฟ์
สปาแล้วนวดให้แบบ
ทุกคนกำลังไลฟ์อยู่นะครับ ชิลมาก
พูดเลยว่าถ้าตอนนี้ได้เอาทีวีมา
ตอนนี้เนี่ยมันอาจจะดูบวมนิดนึงเพราะว่ามันยังไม่เข้าที่นะครับ เดี๋ยวต้องรอนะครับ ให้เข้าที่ประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าที่เขา ถ่ายมาแล้วจะเป็นยังไง ตอนนี้คุณหมอกำลังแปะนะครับ ร่อง sixpact นะครับ เราก็จะติดผ้าแบบนี้นะครับ เจ็ดวัน แล้ว เจ็ด วันก็ตัดไหมนะครับ
สรุปเจ็บไหมไหนบอกซิ confirm อีกที
ไม่เจ็บครับชิว
ชิลมากเลยใช่ไหมเดี๋ยวเรามารอดูต่อนะครับว่า
พี่มอน
ๆครับ
เป็นไงบ้างครับ
โอเค ชิลมาก มัน คือความคิดที่คิดว่า ทำแล้วแบบต้องพักฟื้นนานๆ แล้วเจ็บแบบทรมานแบบเสียวๆไม่ไม่มีเลย พอทำเสร็จก็รู้สึกโอเค
อืม
อันนี้เสร็จแล้วนะ
อ่า <laughs>
ไลฟ์
เมื่อกี้เมื่อกี้ตอนที่ตอนที่ถ่ายตอนที่ตอนที่ทำก็คือไลฟ์ไปด้วยใช่ไหมครับชิลมาก
ใช่ใช่ครับ ชิลมากสบาย
แล้วตอนนี้ตอนนี้ตอนนี้รู้สึกแบบปวดมากมากต
รู้สึกเหมือนเหมือนรู้สึกเหมือนเอาไขมันออกจากท้องไปแล้วอ่ะมันมันเหมือนเบาๆอ่ะรู้สึกเบาท้องรู้สึก
ึงๆอ๋อ
มันมันไม่ได้เหมือนแน่นเหมือนก่อนหน้านี้ครับ แล้วแบบ
อืม
รู้ แต่คือมันก็ยังแบบหน่วงหน่วงนิดนึงแต่หน่วงหน่วงอาจจะเป็นเพราะเพราะแบบที่เราดูดไปแล้วมันเหมือนแบบ
อืม
ไขมันไม่ได้อยู่ในร่างกายแล้วว่ามันแบบเลยอาจจะดูแบบหน่วงหน่วงไปนิดนึงอะครับ
ครับ
ประมาณนั้น
มันก็ต้องหน่วงนิดนึงเนาะเพราะว่ามันแบบว่าเป็นการแบบไปเซาะอะไรต่างๆ
ซอซอออกอะไรอย่างเงี้ยครับแต่เหมือนแบบโล่งๆหน่อย
อืม โอเค เคสต่อไปก็จะเป็นของผมนะครับ
ครับผมสบายแล้ว
ตื่นเต้นมากนะครับ ก็เดี๋ยว ถ้าใครสนใจนะครับ เอ่อ ดูดไขมันนะครับ ก็ติดต่อได้เลยนะครับ